ข้ามสะพานลอย จะเจอบ้าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้ เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับทิศทาง ทิศทาง เป็นการบอกทิศทางนะคะ เราไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันก่อนค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ รถ รถ รถยนต์ รถยนต์ จักรยาน จักรยาน มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ ขับ ขับ ปั่น ปั่น หรือ ถีบ ถีบ เดิน เดิน ทางม้าลาย ทางม้าลาย ไฟแดง ไฟแดง ไฟจราจร ไฟจราจร ถนน ถนน ทาง ทาง สะพานลอย สะพานลอย ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ตรง ตรง ขวามือ ขวามือ ซ้ายมือ ซ้ายมือ ต่อไปนี้จะมีแผนที่ แผนที่ปรากฏขึ้นด้านข้างหน้าจอนะคะ จะมีการเดินทางอยู่สามแบบ ก็คือเดินทางด้วยรถยนต์ เดินทางด้วยการปั่นจักรยาน และเดินทางด้วยการเดิน เส้นทางที่หนึ่ง ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานจากบ้านไปโรงพยาบาล ช่วยกันบอกเส้นทางนะคะ ออกจากบ้าน เจอถนนใหญ่ เลี้ยวขวา ปั่นไปตามทาง ปั่นไปตามทาง โรงพยาบาลอยู่ขวามือ โรงพยาบาลอยู่ขวามือ ต่อไปเส้นทางที่สองนะคะ เป็นการขับรถ ขับรถยนต์ ออกจากร้านอาหาร ออกจากร้านอาหาร เลี้ยวซ้าย เจอ สามแยก หนึ่ง สอง สาม สามแยก แล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เจอ สี่แยกไฟแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แยก สี่แยก ไฟแดง ตรงไป ตรงไป ไม่เลี้ยว ไม่เลี้ยว ตรงไป เข้าซอยแรก เข้าซอยแรก ซ้ายมือ ขับรถไปตามทาง ร้านกาแฟอยู่ซ้ายมือ ร้านกาแฟอยู่ซ้ายมือ เส้นทางที่สาม เดิน เดินจากร้านกาแฟมาที่บ้าน ช่วยกันบอกเส้นทางนะคะ ออกจากร้านกาแฟ แล้วเดินเลี้ยวขวา เดินไปตามทาง เจอสามแยก หนึ่ง สอง สาม เจอสามแยก แล้วเลี้ยวขวา เดินตรงไป เจอ สี่แยกไฟแดง แล้วเลี้ยวซ้าย เดินตรงไปตามทาง เจอ สะพานลอย แล้วข้ามสะพานลอย จะเจอบ้าน บ้าน นี่ก็เป็นการบอกเส้นทางคร่าวๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน กลับมาดูวิดีโอนี้ซ้ำอีกรอบหรือสองรอบนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วเจอกับเรียมใหม่ในช่อง Riam Thai ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ